สบายดีพ่อพี่น้องทุกๆคน มื้อนี้สิมาโชว์วิธีเปิดพัดลมเพดาน ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเป็นพัดลมมี แอล อี ดี พร้อมมีไฟ นี่เปิดไฟ หุงเครื่องเปิดมันก็มีตัวนี้รีโมทนี่รีโมทบีบ คันผู้ใดอยากมอดอยากเปิดอยากเปิดพัดลมบ่พัดลมก็เปิดตัวนี้ อันนี้ตัวโล อันนี้ตัวกลาง อันนี้ตัวแห้ง คันจะให้มันปินบ่ตัวนี้ บีบตัวนี้ นี่บีบตัวนี้ปิน อันนี้ให้มันไฟมืดก็บีบตัวนี้ นี่เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีถูกบ่ อันนี้จะได้มอดพัดพัดลมก่อน เด้พอพี่น้อง คันให้ตัวนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนไฟให้มันมอดเดี๋ยวบ่เด้มมอดปั๊บเห็นบ่มอดไฟแล้วนี่เดี๋ยวเปิดขึ้นบ่เปิดขึ้นให้เปิดขึ้นให้บ่เดี๋ยวเปิดเปิดขึ้นให้มอดเลยนี่เดี๋ยวเปิดขึ้นให้บางทีมันเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บพิบเลยเลยจะได้เปิดตัวนี้เอาเดี๋ยวเปิดตัวนี้เอานี่มืดมันมีเทิงเปลี่ยนสีสีขาวแก้งก็มีนี่มืดอันนี้มืดมอด ถ้าเบิ่งก่อนพ่อพี่น้อง บีบหลายเทื่อบ่ได้ต้อง มอดก็แล้วเปิดใหม่เตะ เตะได้ละเตะ ถ้าผู้ใดมักคลิปตัวนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แน่ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี ไฟ นี่ แอล อี ดี ยังบอกพ่อพี่น้อง เป็น แอล อี ดี เลย ติดตั้งโมบ่ บ่ยาก ง่าย การติดตั้งก็มีแต่ต่อสายมันเท่านั้น มันใช้หลายระบบ ระบบคอย ระบบกลาง ระบบแห้ง แต่ไฟเป็น แอล อี ดี วันนี้ บ่าว Thep Life Channel ได้ลาพ่อพี่ พ่อพี่น้องไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ขอลาละ